Ayo, Bowser.
ใครเป็นเอดมเคกดไซไลน์พวกกูโนเดทกดตัวท็อปแมวโลเกตซ้ายเอาอย่าบอกพายไปสโลเบตตอนนี้ดูดพอดกลัวเลยดูดเมดกดไซไลน์พวกกูโนเดทกดตัวท็อปแมวโลเกตซ้ายเอาอย่าบอกพายไปสโลเบตตอนนี้ดูดพอดกลัวเลยดูดเมด วายตายแล้วครับสักปักคามึงได้บรรดุกของเตยอู้ วายตายแล้วครับสักปักคามึงได้บรรดุกของเตย ฮัลโหลคิตตี้ลูกกระโปเด แม่กูโอเอ ไอแซโบแซเบ อะแต่มึงโบเบแบบว่าบอแบ6 โมง 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะแม่กูโทรตาม โดนไม่โกงโดนไม่กุ้มโดนทำร้ายทำมึงหลอนทำสะดุ้งอะกูเลยไปโรงพยาบาลพูดตังไม่ออกบอกเมาดูดเต็มปอดพวกมึงออก20เสกติกกลับบ้านโอ้วายตายแล้วครับตายแล้วตายแล้วตายแล้วใส่ลายพวกกูโนเดทกดตัวท็อปแมวโลเกตซ้ายเอาอย่าบอกพายไปสโลเบตตอนนี้ดูดพอดกลัวเลยดูดเมดกดไซลายพวกกูโนเดทกดตัวท็อปแมวโลเกตซ้ายเอาอย่าบอกพายไปสโลเบตตอนนี้ดูดพอดกลัวเลยดูดเมด
เอ้ย yeah เพื่อนกูดูดพอแต่กูไม่ดูดเม็ดอ่ะชอบก็ของไอ้สัตว์ไม่ชอบเสพอ่ะ no silver กูนี่แต่ทองกูไม่เก่งอังกฤษกูเลยต้องพึ่งแต่translate อ่ะ แต่เขา no love แต่กูเลย no date ไม่ต้องการ love แต่กูต้องการเด็กอ่ะกูพาชีไประเบิดไม่ชอบใส่ถุงชีเล็กกินยาคุมกำเนิดอ่ะอ่ะมีผัวเต็มหัวได้ผัวเต็มปิ่นอ่ะมากับพี่ไม่ต้องกลัวเพราะพี่เจ้าถิ่นอ่ะอ่ะกูก่อมินซอยแรง จะพาชีไปซอยแต่อยู่ที่ซอย8พี่ไม่ลีซอยแบบพี่นั้นกลัวแตกอ่ะไม่ชอบแบบพัวพันชอบเที่ยวพีอาร์เพราะมันนัวมันชีอย่ามาโยนเดี๋ยวจับทำแม่พันเลยแบบอ่ะเราไปนัวกัน
ไซไลน์พวกกูโนเดทกดตัวท็อปแมวโลเกตซ้ายเอาอย่าบอกพายไปสโลเบตตอนนี้ดูดพอดกลัวเลยดูดเมดกดไซไลน์พวกกูโนเดทกดตัวท็อปแมวโลเกตซ้ายเอาอย่าบอกพายไปสโลเบตตอนนี้ดูดพอดกลัวเลยดูดเมด ไซไลน์พวกกูโนเดทกดตัวท็อปแมวโลเกตซ้ายเอาอย่าบอกพายไปสโลเบตตอนนี้ดูดพอดกลัวเลยดูดเมดกดไซไลน์